Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas att är bra med er. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงบุคลิกและลักษณะนิสัยของสาวชาวสวีเดนค่ะ คราวที่แล้วนะคะแอนได้พูดเกี่ยวกับหนุ่มชาวสวีเดนไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเนี้ยยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในลิงก์ตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาเริ่มที่บุคลิกและลักษณะนิสัยอย่างแรกของสาวชาวสวีเดนนะคะ อย่างแรกที่เราเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือชาวสวีเดนหรือว่าผู้หญิงสวีเดนเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างสูงโปร่งนะคะ แล้วก็ผอมเพรียวนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดถึง typical Swedish girl หรือว่า Swedish woman นะคะ ก็คือจะมีลักษณะก็คือผมทอง ตาสีฟ้า แล้วก็สูงผอมเพรียวนั่นเองค่ะ ผิวของชาวสวีเดนเนี่ยค่อนข้างผิวดีนะ แบบค่อนข้างผิวเนียน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยแหละ เพราะว่าอากาศมันแบบว่าค่อนข้างหนาวทำให้ผิวเนี่ยก็คือเนียนไม่ค่อยมีรูขุมขนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ผู้หญิงสวีเดนเนี่ยก็ไม่ใช่มีแต่แค่ผมสีทองหรือว่าตาสีฟ้าแล้ว เพราะว่าก็มีการ mix race เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ เราอาจจะเจอแบบว่าผู้หญิงที่ผมดำหน้าเอเชีย ตาสีฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็คือจะมีความเขาเรียกว่าผอมเพรียวสูงโปร่งนั่นเองค่ะ นอกจากรูปร่างที่สูงโปร่งแล้วก็ผอมเพรียวแล้วนะคะ สาวชาวสวีเดนเนี่ยยังดูแลตัวเองค่อนข้างดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแต่งหน้าอะไรแบบนี้คือเขาจะดูแบบว่าเขาจะดูดีตลอดเลย แอนจำได้ว่าตอนที่แอนเนี้ยไปอยู่สวีเดนหรือว่าสต็อกโฮล์มใหม่ๆใช่ไหม พอเราเดินไปที่แบบเหมือนแบบว่า walking street หรือว่า อ่า street ที่เป็นค่อนข้างเป็นแฟชั่นนิดนึงเนี่ยมันเหมือนกับว่าแบบทุกคนเนี้ยเดินออกมาจาก magazine เลยก็คือแบบว่าดูดีแต่งตัวแบบว่าโอเคมากเลยนั่นเองค่ะ ส่วนแบบต่อไปนะคะ สาวชาวสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างมีความที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไร independent แล้วก็แบบ self sufficiency นะคะ ก็คือเขาเนี่ยคือช่วยเหลือตัวเองได้ดีมาก แล้วก็เหมือนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเดทสาวชาวสวีเดนใช่ไหมอาจจะต้องแบบว่าคือเหมือนกับว่าอย่าไปทำอะไรให้เขาเยอะอะเหมือนถ้าเกิดในความรู้สึกของแอนนะในเมืองไทยคือเหมือนถ้าผู้ชายทำให้ผู้หญิงใช่ไหมเหมือนกับว่าเออช่วยนู่นช่วยนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออผู้ผู้ชายคนนี้ใส่ใจหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นประเทศสวีเดนนะถ้าเราเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่เดทผู้หญิง Swedish แล้วเราเหมือนแบบว่าไป offer ความช่วยเหลือเยอะมันทำให้แบบว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีความแบบ independent ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้อยากจะเดทเรามากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเริ่มเดทสาวชาวสวีเดนใช่ไหมเราก็จะต้องเหมือนกับว่าอย่าไปแบบเหมือนกับว่าใส่ใจเขามากหรือแบบไปช่วยอะไรเขามากก็คือให้เขาเนี่ยอยู่ใน comfort zone ของเขาแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองได้นั่นเองค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่แอนค่อนข้างชอบมากๆเลยก็คือผู้หญิงชาวสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรตรงไปตรงมาเหมือน being direct เหมือนถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย คิดอะไรใช่ไหมเขาก็จะพูดออกมาเลยเหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบอะไรก็จะบอกว่าไม่ชอบหรือว่าถ้าชอบอะไรเนี่ยก็จะบอกเลยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแบบว่าอยู่ใน relationship เนี่ยเราก็ควรจะเหมือนแบบตรงไปตรงมาเพราะว่าเหมือนเขาไม่เข้าใจอ่ะมันแบบในใน culture ของคนไทยใช่ไหมที่เหมือนตัวแอนก็เป็นเนาะในบางครั้งก็คือแอนไม่ได้พูดทุกอย่างในสิ่งที่คิดบางทีแอนคิดอีกแบบนึงเราพูดอีกอย่างนึงแต่ว่าชาวสวีเดนหรือว่าผู้หญิงสวีเดนเนี่ยเขาชอบอะไรที่ค่อนข้าง direct มากกว่าก็คือพูดไปตรงๆเลยแต่ว่าการพูดตรงเนี่ยไม่ได้หมายถึงการพูดหยาบหรือว่าพูดแทงใจดำนะคะอันนี้มันไม่เหมือนกันเนาะคือชาวสวีเดนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ตรงแต่ว่าไม่ได้ทำลายน้ำใจคนอื่นนั่นเองค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะก็คือชาวสวีเดนหรือว่าสาวชาวสวีเดนเนี่ยจะมีชีวิตที่เหมือนค่อนข้าง active lifestyle นะคะก็จะเป็นแบบว่า คนที่เหมือนชอบทำกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรม outdoor นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ running biking หรือว่าแบบ swimming ก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่ามี active lifestyle นั่นเองค่ะซึ่งเพื่อนของแอนทุกคนนะจะแบบว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหน้าหนาวใช่ไหมเขาก็จะแบบไปจิมบางคนเนี่ยไปเกือบทุกวันเลยค่ะก็คือเหมือนก่อนไปทำงานเขาก็จะตื่นแล้วละตอนเช้าตีห้าครึ่งแล้วก็ไปไปจิมแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปทำงานตอนเย็นก็อาจจะเข้าจิมอีกรอบนึงอะไรเงี้ยหรือบางคนก็คือแบบออกไปวิ่งกลางหิมะอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะส่วนถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนใช่ไหมก็คือแบบว่าส่วนใหญ่เราก็จะ hang out แบบว่า outdoor อาจจะแบบไปวิ่งบ้างไปว่ายน้ำบ้างอะไรแบบนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชอบ active lifestyle นะคะก็อาจจะลองจีบสาวชาวสวีเดนได้ค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่แอนชอบเหมือนกันก็คือสาวชาวสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างเปิดกว้างแล้วก็มีความ open minded มากๆเลยก็คือถ้าเราจะสังเกตเห็นได้ทั่วไปนะสาวชาวสวีเดนเนี่ยจะเหมือนเวลาเดทใครเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่า เหมือนแบบไม่ได้มีเหมือนกับว่าฉันต้องเดทคนเอเชียนะต้องเดทคนไทยต้องเดทฝรั่งหรือว่าแบบแอฟริกันอะไรเงี้ยก็คือเขาสามารถเดทคนในทุกชาติอะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเออจะมีผู้ชายไทยที่ แต่งงานหรือว่าเป็นแฟนกับคน Swedish ที่เป็นสาวชาวสวีเดนเยอะมากเพราะว่าเหมือนเขาแบบค่อนข้างเปิดรับทุกๆ culture แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบเหมือนด้อยค่าเราอะคือเขาเห็นเราเหมือนเป็นตัวเราเขาจะไม่ได้คิดว่าแบบว่าอันนี้คือคนไทยนะคนจีนนะฝรั่งหรืออะไรแบบนี้ก็คือเขามองเราที่เป็นตัวเราแล้วก็ลักษณะนิสัยของเราที่เขาชอบเลยเหมือนแบบอย่างแอนอยู่สวีเดนค่อนข้างนานใช่ไหมคะแอนก็จะมี mentality หรือความคิดแบบนี้เหมือนกันก็คือเหมือนถ้าแอนเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยแอนจะไม่ได้คิดก่อนว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนชาติไหนอะไรเงี้ยก็คือจะมองในตัวบุคคลนั่นเองค่ะซึ่งข้อนี้แอนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นการที่เราเดทกับ ชาวสวีเดนหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเขาสามารถยอมรับวัฒนธรรมแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีแล้วก็เปิดรับนั่นเองค่ะซึ่งการเปิดกว้างเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเฉพาะสาวชาวสวีเดนนะคะผู้ชายเนี่ยก็เป็นเหมือนกันค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเดทสาวชาวสวีเดนเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าในประเทศสวีเดนเนี่ย gender equality is so important ก็คือความเท่าเทียมระหว่างผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างมีความสำคัญมากเลยค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเดทสาวชาวสวีเดนเนี่ยเราต้องอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเหมือนแบบเป็นผู้ชายแล้วอยู่เหนือกว่าผู้หญิงอะไรแบบนี้เขาจะไม่ชอบเลยนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นทิปข้อหนึ่งที่เราเนี่ยควรจะต้องระวังเวลาที่เราเนี่ยจะเดทสาวชาวสวีเดนนั่นเองค่ะอีกข้อหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยก็คือสาวชาวสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างคิดถึงสิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะคือทุกอย่างเนี่ยจะต้องเหมือนแบบว่าอย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมมากอย่างเช่นตัวแอนเองตัวอย่างเลยนะคะก็คือแอนเนี่ยเคยทำงานที่ร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมเวลาคนที่เข้ามาซื้อเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คือจะถามเลยว่า material อันเนี้ยเป็นพลาสติกหรือเปล่าเป็นโพลีเอสเตอร์หรือเปล่าถ้าเป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยเป็นรีไซเคิลหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่า เสื้อผ้าที่เหมือนกับว่าเป็นพลาสติกแล้วทำลายโลกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซื้อกันพูดง่ายๆว่าถ้าเสื้อผ้านั้นเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์ที่ไม่ใช่รีไซเคิลเนี่ยเขาก็อาจจะไปซื้ออีกตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นรีไซเคิลแล้วก็อาจจะแพงกว่าได้คือเขาไม่ได้ดูที่ราคาคือจริงๆเขาก็ดูที่ราคาแหละแต่ว่าโดยทั่วไปนะคะสาวชาวสวีเดนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพที่จะซื้อของที่แพงกว่าแล้วก็มีการรักโลกมากกว่าเนี่ยเขาก็จะเลือกซื้อสิ่งนั้นนั่นเองค่ะการรักโลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะสาวชาวสวีเดนนะคะผู้ชายเนี่ยก็เป็นด้วยค่ะสังเกตง่ายๆเหมือนแบบอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ ในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีการเริ่มแล้วล่ะที่ให้ซื้อถุงพลาสติกใช่ไหมในประเทศสวีเดนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพาถุงผ้าของของเขาไปเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ถุงพลาสติกเนี่ยเราก็ต้องจ่ายรู้สึกว่าถุงหนึ่งประมาณสองโครนก็อาจจะตกประมาณเกือบสิบบาทอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะคือทุกคนเนี่ยจะพยายามแบบช่วยโลกไม่ทำลายโลกอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะและบุคลิกลักษณะนิสัยข้อต่อไปนะคะชาวสวีเดนหรือว่าสาวชาวสวีเดนเนี่ยจะไม่ชอบคนที่โอ้อวดหรือว่าเหมือนอวดความสามารถของตัวเองหรืออวดว่าตัวเองรวยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยจะเดทสาวชาวสวีเดนเนี่ยเราจะต้องมีความ humble นิดนึงนะคะก็คือจะแตกต่างจากเมืองไทยใช่ไหมคือในเมืองไทยเนี่ยเเวลาที่เราจะเดทใครใช่ไหมผู้ชายเราก็อาจจะต้องมองผู้ชายที่แบบเฮ้ยมีฐานะนิดนึงนะมีรถหรูหรือว่าแบบว่ามีเงินเดือนสูงอะไรประมาณนี้แต่ว่าในประเทศสวีเดนเนี่ยคือเราสามารถแบบเป็นคนรวยได้มีรถหรูได้แต่เราไม่ควรพูดอะว่าเราเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ turn off มากๆเลยค่ะถ้าเกิดมาพูดว่าเนี่ยฉันมีอย่างนู้นฉันมีบ้านที่นี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งข้อนี้ก็คือเหมือนเป็นข้อห้ามเลยนะคะเพื่อนๆอย่าทำเด็ดขาดหรือแม้แต่การที่เราเนี่ยทำกับเพื่อนสาวหรือว่าเพื่อนชาวสวีดิชกันเองนะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตอนที่แอนกลับมาประเทศไทยใหม่ๆเนี่ยแอนก็รู้สึกแบบว่า เออแบบว่าไม่เข้าใจวัฒนธรรมเหมือนกัน เพราะว่าแอนเนี่ยอยู่สวีเดนมากกว่าที่แอนอยู่ประเทศไทยใช่ไหมแล้วพอมาอยู่ที่เนี่ยบางทีอ่ะการที่เราจะต้องอวดว่าเรามีอะไรบ้างอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีแบบบางทีแบบว่าเพื่อธุรกิจหรือว่าการต่อยอดธุรกิจเพื่อน connection อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็ทำให้แอนรู้สึกแบบว่าเราฉันจะทำไงคือฉันทำไม่เป็นไงเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากกับการที่จะพูดว่าฉันมีอะไรฉันเก่งอะไรแบบนี้ซึ่งชาวสวีเดนเขาจะไม่ค่อยทำก็คือเหมือนถ้าเราคบใครสักคนหนึ่งอ่ะเราก็จะรู้เองอ่ะว่าเขาคนนี้แบบเป็นยังไงมีอะไรบ้างมีฐานะไหมอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะถ้าถามว่าในประเทศสวีเดนเนี่ยอวดได้ไหมจริงๆมันก็อวดได้แต่ว่าในภาษาอันไม่รู้ว่าในภาษาไทยมีไหมนะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า humble brag ก็คือเหมือนกับว่าอวดแต่แบบเงียบๆอ่ะก็คือไม่ได้แบบว่าบอกไปว่าฉันมีอะไรบ้างแต่ว่าคือเหมือนเขาจะรู้ได้จากการที่การแต่งตัวของเราเสื้อผ้าของเราอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะและลักษณะนิสัยข้อต่อไปของสาวชาวสวีเดนนะคะก็คือส่วนใหญ่เนี้ยชาวสวีเดนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่มัน over the top อย่างเช่นอันได้พูดไปแล้วในลักษณะของหนุ่มชาวสวีเดนใช่ไหมก็คือจะไม่ได้บอกว่ามีความโรแมนติกมากเหมือนอย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างเช่นในประเทศไทยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเหมือนมี surprise birthday surprise party anniversary อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในประเทศสวีเดนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นเท่าไหร่แต่ว่าคือคือมีความโรแมนติกแต่แต่ไม่ได้แบบว่าเออแบบเยอะจนเกินไปอ่ะพูดง่ายๆนะคะสาวชาวสวีเดนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบอะไรที่เป็น practical มากกว่าก็คือเหมือนการดูแลใส่ใจโดยทั่วไปในทุกๆวันในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็การดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีของขวัญให้ได้นะหมายถึงว่าของขวัญเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่ว่าแบบเซอร์ไพรส์แบบอลังการอะไรแบบนี้คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดทสาวชาวสวีเดนแล้วเราแบบว่าเซอร์ไพรส์เขาตั้งแต่แบบสองสามเดทแรกอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปอะไรแบบเนี้ยยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดทสาวชาวสวีเดนอยู่เนี่ยก็อย่าทำเซอร์ไพรส์ในช่วงแรกๆนะคะเพราะจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบว่าอึดอัดนั่นเองค่ะแต่อย่างที่แอนเคยบอกไปแล้วนะคะมันก็จะมีข้อแม้ค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างบางคนที่รู้จักวัฒนธรรมของเราใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสาวชาวสวีเดนเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือว่ารู้จักวัฒนธรรมไทยเนี่ยเขาก็อาจจะเหมือนรับได้ก็ได้อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่าเซอร์ไพรส์อะไรที่แบบอลังการจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะจริงๆแล้วเนี่ยแอนว่าผู้หญิงชาวสวีเดนเนี่ยก็ชอบแหละเหมือนเพื่อนแอนก็ชอบแหละแต่ว่าเหมือนถ้าโดนเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆแล้วคนเยอะๆเนี่ยเหมือนเขาทำตัวไม่ถูกอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะแอนคิดว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาที่เราเนี่ยจะเดทสาวชาวสวีเดนนะคะเพราะว่าชาวสวีเดนหรือว่าสาวชาวสวีเดนเนี่ยจะไม่ชอบให้เราเนี่ยจ่ายให้เขาทุกอย่างนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าดินเนอร์หรือว่าเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปแบบว่า ไปทานอาหารกันหรือไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้คือผู้หญิงในประเทศสวีเดนส่วนใหญ่นะคะจะ values financial independence มากๆเลยก็คือเหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับความอิสระทางด้านการเงินก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจ่ายทุกอย่างให้เขาเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยดูถูกเขาหรือว่าคิดว่าเขาเนี่ยแบบว่าไม่ independent อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยเราก็ควรจะต้องระวังมากๆเลยค่ะที่แอนพูดแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าจ่ายอะไรให้เขาเลยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือเราเนี่ยสามารถจ่ายให้เขาได้เหมือนกับว่าซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆซื้อดอกไม้ได้แต่ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบว่าพยายามทำตัวว่าเฮ้ยฉันรวยฉันจ่ายให้ทุกอย่างอะไรแบบนี้ก็คือเราอาจจะต้องแบบว่าดูสถานการณ์แล้วก็ดูบริบทด้วยนั่นเองค่ะส่วนบุคลิกและลักษณะนิสัยข้อสุดท้ายของสาวชาวสวีเดนนะคะข้อนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยค่ะก็คือ she takes personal space seriously นะคะก็คือเขาชอบมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างในบางครั้งใช่ไหมเหมือนบางทีเวลาที่เราเดทใครอย่างในเมืองไทยเนี่ยบางทีคือเราจะอาจจะแบบตัวติดกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพราะมีความรักใช่ไหมแต่ว่าในประเทศสวีเดนเนี่ยการที่ให้ space ของแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะมันเป็นการเหมือนโชว์ respect อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือการที่ไม่ได้บอกว่าอยู่แบบติดกับเขาเกินไปหรืออะไรเงี้ยคือให้ให้เขาได้มีอากาศหายใจในการทำกิจกรรมอื่นๆบ้างนอกจากมา hang out กับเราอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะยกตัวอย่างในสถานการณ์อย่างเช่นว่าเราเนี่ยไปออกเดทแรกกับสาวชาวสวีเดนใช่ไหมเราอย่าโชว์ให้เขาเห็นเยอะเกินว่าเราเนี่ยแบบว่า ชอบเขามากชอบที่สุดอะไรเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าเก็บไว้ในใจเราบ้างอะไรเงี้ยให้เขาได้มี space แบบเขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่าแบบเหมือนเราแบบว่าไป pushy เกินไปหรือว่า clingy เกินไปอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะนี่ก็เป็นบุคลิกและลักษณะนิสัยของสาวชาวสวีเดนที่แอนอยากจะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลัง dating Swedish girls อยู่เนี่ยก็เข้ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังบ้างนะคะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศสวีเดนหรือว่าภาษาสวีดิชนะคะก็ถามแอนเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!